ช่วงชีวิตของคนเรานั้นน่ะสั้นนักการยอมเสียเวลาเพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่างจะตั้งใครครวรให้ดีเพื่อให้คุ้มค่ากับเวลาและเงินตราที่เสียไปเพราะนั้นหมายถึงชีวิตและโอกาสดีๆที่ต้องสูญเสียไปด้วยแต่การลงมือทำความดีนั้น ไม่มีการสูญเสียมีแต่ได้อย่างเดียวการที่เราให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาล้วนได้ประโยชน์ใหญ่ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดการทำบุญไม่ต้องเสี่ยงต่อการขาดทุนเพราะนอกจากจะได้กำไรชีวิตแล้ว ยังสามารถเก็บเกี่ยวผลบุญเป็นนำไปใช้ในภพชาติต่อไปได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นผู้มีบุญมีปัญญาต้องรีบสั่งสมบุญโดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาฝึกใจหยุดใจนิ่งจะทำให้เราเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต ีพระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงกันนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิธิกันดสูตรความว่าคนเราฝังขุมทรัพย์ไว้ในที่ลึกกระทั่งในน้ำก็ด้วยความคิดว่าเมื่อเกิดกิจจำเป็นขึ้นขุมทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา คนฝังขุมทรัพย์ไว้ในโลกก็เพื่อจุดประสงค์นี้คือไปพ้นจากราชภัยที่คอยคุกคามไปพ้นจากโจร,รภัยที่คอยเบียดเบียนไปเก็บไว้ใช้หนี้ก็มีไปเก็บไว้ใช้ในยามเกิดทุพพิภภัยคือเกิดข้าวยากมากแพงบ้านเมืองเกิดการ ขาดแคลนอาหารหรือเื่อใช้ในเวลามีพยันตรายต่างๆขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้อย่างดีในน้ำลึกถึงเพียงนั้นจะสำหรับประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมดตลอดเวลาก็หาไม่เพราะบางทีขุมทรัพย์เคลื่อนที่ไปบ้างก็มีบางทีเขาลืมที่ฝังไว้บ้างก็มีบางทีพวกนาค เลื่อนย้ายไปบ้านก็มีบางทีพวกยักษ์นำขุมทรัพย์นั้นไปบ้านก็มีหรือบางทีมันก็เผลอก็มีญาติผู้ไม่เป็นที่รักมาขโมยหรือขุดเอาไปบ้านก็มีเมื่อเขาสิ้นชีวิตต้องละจากโลกนี้ไปขุมทรัพย์จะเขาฝังไว้ทั้งหมดนั้นก็พินาศไปไม่สามารถนำติดตามไปได้ ุมทรย์โดยทั่วไปมีอยู่ด้วยกันสประเภทคือหนึ่งถาวรนิธิคือุมทรย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้เป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณครองเช่นที่ดินเรือกสวนไล่นาอาคารบ้านเรือนต่างๆเป็นต้นประเภทที่สอง ชังคมน,นิธิคือขุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เป็นสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์ที่มีวิญญาณครองเช่นขาทาบริวารช้างมา้าวัวควายแพะแกะไก่สุกรเป็นต้นประเภทที่สามอังคะสมณิธิคือขุมทรัพย์ที่ติดตัวเช่นวิชาความรู้ แิลปะว,วิทยาต่างๆลลมถึความสาม,มารถพิเศษของแต่ละคนเป็นต้นคุมทรัพย์ประการที่สี่อันุคามิกานิธิคือคุมทรัพย์ทางคุณธรรมได้แก่บุญกุศลความดีซึ่งเกิดจากการนำทานรักษาศีลเจริญภาวนาบำเพ็ญบุญญากริยาวัตถุสิบประการหรือบรารมีสิบทัศน์เป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นคุมทรัพย์ทิฏฐาวอลีีสุดคุมทรัพย์ประการสุดท้ายนี่แหละที่เราจะต้องสแสวงหากันให้มากๆและก็ต้องทําให้มีให้เป็นขึ้นมาในตัวให้ได้พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่าคุมทรัพย์ที่ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตามฟังไว้ดีแล้วโดวยการนำทานรักษาศีล สัญญะคือการห้ามจิตไม่ให้ตกไปในอารมณ์ต่างๆหมายถึงการเจริญสม,มาธิภาวนาและสำรวมอินทรีย์ทั้งหกเป็นพูดถึงพร้อมด้วยธรรมะหมายถึงการหมั่นฝึกฝนอบรมตนเองคมใจไม่ให้กิเลสเข้าไปครอบงำจิตใจไดู้้มีปัญญาควรฝังคุมทรัพย์ไว้ในพระเจดี ในประสงค์ในบุคคลในแขกที่มาหาในบิดามารดาหรือหมู่ญาติหมายความว่าให้ทำการนอบน้อมบ,บูชากราบไหว้พระเจดีย์ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทำเจตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยับบูชาพระสงค์ในการถวายทานคอยอุปถากดูแลให้ท่านได้รับ ความสะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรมใ้ความเคารพกราบไหว้รู้จักเข้าไปหาและสนทนาธรรมกับท่านเป็นประจำใ้ความเคารพในท่านผมมีคุณธรรมทั้งที่เป็นเด็กเป็นเพื่อนและก็เป็นผู้ใหญ่ใ้ความสำคัญในการต้อนรับปฏิสันถารกับแขกที่มาเยือนรวมไปถึงการเป็นคนมีความ กตันยูกะตะเวทีโดยการบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ท่านให้มีความสุขในโลกนี้และแนะนำท่านให้เกิดศรัทธาในการนำทานรักษาศีลและ,จะเจริญภาวนาท่านจะได้มีบุญติดตัวไปเป็นการช่วยปิดนรกเปิดสวรรค์และนิพพานให้กับท่านนี่ก็ เป็นหลักย่อๆในการฝังคุมทรัพย์กันนะจ๊ะเมื่อสังสมบุญตามที่พระุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วจะเกิดผลหน้าอัศาจรรย์อย่างไรพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าคุมทรัพย์ที่ผู้มีปัญญาได้ทำเช่นนี้ชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วคนอื่นจะขนเอาไปก็ไม่ได้ จะติดตามคนฝังตลอดไปบรรดาทรัพย์สมบัติเขาจำต้องลาไปเขาจะพาไปได้เฉพาะขุมทรัพย์นี้เท่านั้นขุมทรัพย์นี้ไม่ทั่วไปแก่คนเราอื่นทั้งโจรกับลักเอาไปไม่ได้ผู้มีปัญญาควรทำแต่บุญจะจะเป็นขุมทรัพย์อันติดตามตัวเราตลอดไปขุมทรัพย์คือบุญนี้ให้ผลอันน่าปรารถนาทุกประการ แกเทวดาและมนุษย์เทวดาและมนุษย์ปรารถนาผลนันใดผลนันนั้นทุกอย่างจะสำเร็จได้โดยคุมทรัพย์คือบุญความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามเปล่งปลั่งผ่องใสมีเสียงไพเราะสนโโสดมีสวดทรงสมส่วนมีรูปร่างสวยสดงดงาม เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจแก่ผพูดที่ได้พบเห็นการได้เป็นใหญ่ในหมู่ชนมีพวกพร้องบริวารห้อมล้อมทุกอย่างที่กล่าวมานั้นจะสำเร็จได้โดยขุมรัพย์คือบุญความเป็นพระราชาเป็นใหญ่ในประเทศความเป็นอิสระความเป็นพระเจ้จาจักรพรรดิมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ความสุขอัน่าพอใจของพระเจ้าจากักรพรรดิและแม้ความเป็นจอมเทพของเทวดาในหมู่เทพทั้งหมดนั้นจะได้โดยขุมทรัพย์คือบุญสมบัติของมนุษย์ก็ดีความยินดีในเทวโลกก็ดีสมบัติคืนิพานก็ดีทั้งหมดนั้นจะได้โดยขุมทรัพย์นี้บุคคล อาศัยมิตรสัมปทาหมายถึงความเพียบพร้อมที่มิตรที่มีคุณงามความดีมีคุณธรรมสามารถที่จะแนะนำเส้นทางสวรรค์และนิพพานให้ได้เช่นเพื่อนสหพรมจารีหรือเพื่อนกัลยาณมิตรอุดมรองตอนหน้าเคารพประกอบด้วยความเพียรโดยแยบคายเป็นผู้จำนานในวิชาและวิมุต ทั้งหมดนี้จะได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญปฏิสัมพิธาวิโมกสาวกปรมีญาณปัจเจกโพธิญาณและพุทธภูมิทั้งหมดนี้จะได้ด้ดยขุมทรัพย์คือบุญบุญญาสมมาาหมายถึงความถึงพร้อมแห่งบุญนั้นมีประโยชน์มากอย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้เป็นปราดจึงสรเสริญ การที่บุคคลได้สั่งสมบุญเไว้อย่างดีแล้วทั้งหมดนี้คือพุทธวจน,นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่าทางมาแห่งความสุขทั้งหลายทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระล้วนเกิดจากบุญซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทั้งสิ้น ขณะเดียวกันความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายที่เราได้ประสบพบเจอก็เพราะบาปอากุศลที่เคยทำเอาไว้ความสุขเป็นผลจากการสั่งสมบุญความทุกข์เป็นผลจากการสั่งสมบาปนี่ก็เป็นหลักเหตุและผลง่ายๆที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ดีแล้วนะจ๊ะซึ่งหลวงพ่อก็ได้ยกพระสูตรนี้ มาก็เพื่อทางการให้ลูกๆทุกคนได้รับทราบเอาไว้จะได้เห็นคุณค่าของการฝังขุมทรัพย์คือบุญอันจะเป็นสเสบียงติดตัวเราไปข้ามพบข้ามชาติดังนั้นน่ะให้ลูกๆทุกคนมันสั่งสมบุญบุญจะได้อำนวยสุขให้เราสมความปรารถนานในทุกสิ่งได้ทั้งมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติและกานิพนานสมบัติ ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้มีสุขภาพประนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเธอ